วันนี้เราก็จะเอาผลไม้นะคะ ที่แบ่งจากแม่กำไรนะคะออเดอร์ของแม่ออยนะคะ มาให้ยักษ์น้อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่เอ็นดูแม่พังกำไรนะคะ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่แล้วนะครับที่ว่าแบ่งมาให้เจ้ายักษ์น้อยนะครับ
ใช่นะคะ
นี่แหละครับเจ้าบารมีนะครับ เจ้ายักษ์น้อยนะครับ
ดูอ่อนอ่อนหิวหิวหิว
เป็นน้องชาย
สิริมงคลนะคะ
เป็นน้องชายสิริมงคลนะครับ
เอากวักกวักเร็ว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 
เป็น น้องชายของสุพรรณษาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ออยมากๆเลยนะครับนี่ก็เร็วครับสวย ครับ
เออ
นี่นะครับผลไม้30ตะกร้านะครับ
อันนี้แตงโม
ผลไม้ 30ตะกร้านะครับมีทั้งแตงโมแล้วก็ กล้วยแตงกวาแล้วก็ข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพดนะคะ
ผลไม้ 30 ตะกร้านะครับ
ช่ำๆเลย แซ่บหลายยักษ์น้อยบอกว่าแซ่บหลายครับ
ครับ
แก้มป่องแก้มเป้า
เปลี่ยนเป้านะครับ
พ่อหนุ่มผมยาว ผมยาวมาก
นี่ครับเมื่อวานแล้วก็แบ่งมาให้นะครับวันนี้แล้วก็แบ่งมาให้อีกนะครับนี่
โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บ แตงโมหวานหวานช่ำๆเลย
แล้วก็จะขอแบ่งอีกสักนิดนะครับ ไปให้กับเจ้าไผ่งามนะครับ
ไอ้ พะงาม ให้งามด้วยนะคะ งามยืนมองอยู่นะคะ
งามยืนมองอยู่นะครับ แบ่งไปพอให้เขาได้กินนะครับ
ใช่นะคะ จะได้ไม่เคืองใจกันนะคะแม่
ครับแบ่งไปให้กันทุกเชือกนะครับ